สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นบักทันนะคะ ต้นบักทันสามรสค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นบักทันสามรสปลูกเองกินเองค่ะบ่ได้ใส่ยาฉีดแมลงหยังเลย เก็บได้ใครอยากกินมาเก็บเอาเลย นี่ค่ะ
เด็ดก็เด็ดหน่วยเขียวๆ
เอาไหมนี่ค่ะหน่วยมันก็สิแบบว่าเป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้อนี่ อันนี้สุกแล้วค่ะ นี่กินได้
ไปเบิ่งใกล้ๆหน่อยค่ะ
พร้อมกินค่ะนี่
มันคือบ่โฟกัส
<laughs> จิ้มมันติล่ะค่ะ
เออโฟโฟกัสแล้วค่ะ
อันนี้พร้อมกินนะคะ
โอเค อืม
โอ้
เดี๋ยวใส่ขอเบิ่ง
ถนัดเว้าไทยนะ แบบไปอยู่ไทยโดน
ขอเบิ่งหน่วยใหญ่ๆใกล้ๆหน่อยค่ะ
มาเบิ่งต้นใกล้ๆก็ได้ค่ะนี่ค่ะ เนี่ย น้ำก็หลายอยู่ นี่ค่ะหน่วยมันเนี่ย เห็นบ่
เอ้า
ดกดกค่ะ
บ่แม่นบักทันบ่
อันนี้
มันติค่ะ
อันนี้บักทันค่ะ อันนี้ก็สิเป็น
เพิ่นว่าต้นมันเนาะ
เขาเอิ้นหยังก่อเพี้ยค่ะ <laughs> ปลอดสารพิษนะคะ อันนี้แบบว่าสามารถซื้อไปแล้วกินได้เลย
อืม
กินฮอดเพี้ยได้เลยค่ะมาเบิ่งทางพี่ค่ะทางพี่แห้งดกพี่นะอันนี้
เอ้า บ่ล้างเลยแม่นบ่
อันนี้ต้องเอา
โอ๊ยย้อนแสงเด้อบัดนี้
อันนี้ต้องเอาไม้แสมาต่อยเด้อค่ะ เพราะว่ามันเก็บบ่ถึงนะต้นมันใหญ่
ฝั่งทางพู้นเดะ
เอาเอาไม้แสมาต่อยเพราะว่าเขาสินั่งต่อยเอา
โอ๊ย จั่งซั้นบ่
เอ้ย
ไสล่ะไม้แส้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้แสก่อน เดี๋ยวสิสาธิตให้เบิ่งค่ะการต่อยบักทันหาไม้แสนี่ได้แล้วค่ะไม้แสเขาเอามาต่อยนะคะ เวลาเขาต่อยบักทัน
ค่ะต่อยค่ะ
เขาต้องเฮ็ดจังซี่เอาไม้แสต่อย เอามันก็บ่หล่น
เอ้า มันเหี่ยปอกอยู่นี่หน่วยหนึ่ง
นี่บ่
อื้อ
โอ้นี่มันสุกแล้วนี่มันโลนอยู่ค่ะ มันโลนง่ายอยู่อุ้ยนั่งดีๆกัน <laughs> สิเห็น
<laughs>
นี่ค่ะ เวลาต่อยกับเฮ็ดจังซี่ต่อยบ่ยากค่ะ วิธีต่อยต่อยก็ได้แล้วค่ะนั่นโลนมันโลนเฮาก็มาเก็บเอาเด้อค่ะนี่
โอ้
เห็นบ่ได้ละสองหน่วยบ่ยาก
เฮ็ดจั่งซี้บ่ เววิธีเก็บน่ะ
แม่นค่ะว่าซั่นก็เอาบันไดมาปีนก็ได้ค่อยเก็บเพิ่มๆได้
สิบ่ได้ม้างเรือนเอามาขึ้นเถาะบ่
ถ้าเราบ่ปีนเราบ่ปีนเราก็ใช้สมองจักหน่อยเนาะเราก็กองเอาสิเออบ่หัว
<laughs>
เรามีสมองใช้สมองแล้วค่ะกองเอา
แม่นอยู่สมองหลาย อย่ามาเกาะหัว
นั่นโลดอีกแล้วค่ะเก็บบ่ยากเห็นบ่
<laughs> อือ อือ
โลนโลนหอนไว้เขียว
อือ อือ
เก็บบ่ยากค่ะ
บ่แม่นพอพอแล้วบ่ หน่วยดิบสิเบิดต้น <laughs>
เดี๋ยวสาธิตอีกก่อนนี่ค่ะหน่วยสีเหลืองนี่เออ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 น้ำปักแขน
<laughs> ฉันเห็นหนาม
นี่หน่วยนี้พอดีค่ะ สามรส อร่อยกรอบค่ะ กินโชว์ก็ได้เด้อค่ะ
หากิน
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว ปาดไม้ก่อน นี่ เดี๋ยวเบิ่งมันมีหนอนบ่ เดี๋ยวจะกินโชว์นะคะ ต้องเราต้องล้างก่อนก็ได้นะคะ เราเช็ดก่อนก็ได้
ปลอดสารเช็ดเสื้อ
ปลอดสาร นี่ค่ะ เยี่ยมม่องเลยค่ะ เสร็จแล้ว กินโชว์เลยนะคะ
เอาถอดแมสกินอยู่สมวันจะบ่ถอด
อืมแซ่บค่ะ แซ่บ
เอาเจ้มันอัดอยู่บ่นี่โอ้อัดอยู่อัดอยู่เวลาแล่นอยู่
ไป อืมอะไรนี่ อิหยังไอ้ เดี๋ยวเฝ้าท่วงคอยคอยถ่ายวิดีโออยู่ นี่ค่ะแซ่บแบบแซ่บค่ะ
เออค่ะ ค่ะ
วิธีสาธิตก็มีแค่นี้เหรอค่ะบางครั้งปลูกบ่ยากดอก
อืม
ปลูกบ่ยากเลย กินแล้วมันบ่เวลาเขากินแล้วเขาก็ในมันออกมา แล้วแบบนี้เขาก็
ไปอีก
วิธีการปลูกนะคะโยนไปจังซี่ค่ะแล้วมันก็สิเกิด
<laughs>
เกิดขึ้นมาแล้วเขาก็ไปเก็บกินแบบนี้ล่ะจ้ะ ก็เพิ่งแน่ถืออ้อมต้นเลย ด้วยแบบหลาย ย้อนแสงบ่
ย้อน ย้อนใจฮ้อนหมอลำพู้น
แซ่บเด้อค่ะ
โฆษณาขายแหน่ มันหลายโพดกินบ่ไหว
อืม <laughs> อันไผสนใจกะ ทักมาได้ค่ะซื้อบักทันสามรสค่ะถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบบาทนี่ล่ะต้นนี่แหละเก็บขายค่ะเก็บแบบ
เอาคือขายถูกแท้
เก็บแบบสดๆค่ะ เก็บได้ประมาณมื้อละตันค่ะมารับไปขายนะเด้อ <laughs> เอ่อสำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้เนาะค่ะเออบักทันกอแขนค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย